มันก็ยังไงไม่ต้องไปเลือกมันเสียของเสียเวลาไร้สาระ นะแล้วเป็นหมาเน่าท่านไปเกาะทำไมไม่ต้อง ท่านใช้บัตรประชาชนเนี่ยเปลี่ยนเส้นทางมันนะครับ เอามาวางในใบแสดงเจตจำนง นะคือระหว่างเข้าไปในคูหาเลือกตั้งท่านก็ได้ใบมาใบหนึ่งใช่ไหมที่ต้องกาเบอร์นั้นเบอร์นี้ไอ้ใบเนี้ย มันเป็นใบที่ท่านกาหมาเน่าทั้งหลายอ่ะนะกาเบอร์นั้นเบอร์นี้ท่านไม่ต้องทำแล้ว ท่านมาใช้ใบแสดงเจตจำนงเป็นใบเหมือนกันแต่เป็นใบแสดงเจตจำนงแต่คราวนี้มันอยู่ในกล่องของขวัญ แต่อันนี้ท่านต้องเดินไปคูหาเลือกตั้ง ไปกานะ แต่อันนี้ท่าน สั่งซื้อ ของขวัญธิปไตยเป็นการลงทุนนี่คือการลงทุนนะครับ ลงทุนเอาอำนาจแห่งรัฐ นะเป็นการลงทุนและการลงทุนนี้ผมจัดให้ คือ ธนาคารแห่งชาตินี่จะออกเงินให้ไอ้ของเนี่ยโดยท่านไปเอา The Super Standard Thailand เนี่ยนะครับ เอา The Super Standard Thailand นะครับ มันเป็น ที่พึ่งหวังของท่านอะ The Super Standard คือมาตรฐานใหม่ของประเทศอะ คือกลไกรัฐใหม่ของประเทศมาตรฐานใหม่โครงร่างใหม่ตัวตนจิตวิญญาณประเทศไทยใหม่มันอยู่ใน ไอ้ The Super Standard Thailand อยู่เนี่ยนะมันมีอยู่ในกล่องของขวัญท่านก็ต้องสั่งซื้อของขวัญ จงคิดว่าซื้อของขวัญให้ตัวเอง เพื่อเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ท่านคิดอย่างนี้ท่านจะเข้าใจว่าอ๋อฉัน ซื้อของขวัญให้ตัวฉันเองก็เหมือนท่านลงทุนที่จะเป็นประมุขฝ่ายปกครองเนี่ยเพราะในของขวัญมันมีใบแสดงเจตจำนงไง แต่ถ้าท่านไปคูหาเลือกตั้งท่านก็จะเจอใบเหมือนกันแต่เป็นใบเลือกโจรที่สูตรเข้าไปแล้วท่านก็ทำอย่างเงี้ยซ้ำๆกัน มันพอได้แล้วเลิกเลือกโจรที่สูตรพอได้แล้วจบยุคจบสมัยไหมจบไปเลย นะแต่ท่านต้องเลือกตัวเองคราวนี้เคารพตัวเองรู้จักเคารพตัวเองไหมครับอย่าเป็นคนโง่ที่ทำร้าย ประเทศไทยทำร้ายโอกาสเด็กรุ่นใหม่ด้วยเพราะเด็กรุ่นใหม่อยู่ในมันไม่เอาระบบเก่า ทำร้ายประเทศทำร้ายตัวเองด้วยทำให้ตัวเองกลายเป็นทาส ท่านเป็นเลือกพรรคการเมืองนี่เป็นทาสท่านเป็นทาสของพรรคการเมืองนะเวลาพรรคการเมืองเขาได้อำนาจรัฐแล้ว เขาได้ประเทศไทยไปหมดเพราะรัฐธรรมนูญมันเขียนอย่างนั้นมันเขียนให้เป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัด เดี๋ยวผมไปอธิบายทีข้างในมันเป็นยังไงทำไมจึงเป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัดก็รัฐธรรมนูญมันเขียนอย่างนี้มันเขียนผิด มันเขียนให้เป็นบริษัทค้าการเมืองเมื่อเป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัดบริษัทก็เงินไปลงทุนนี่ครับ บริษัทเขามีสมาชิกพรรคอยู่ทั่วประเทศ ใครจะไม่มีสมาชิกพรรคอยู่ทั่วประเทศได้ มีสาขาอยู่ทุกๆจังหวัดอ่ะใครจะตาสีตาสายายมายายเมียนยายแมน นายดำนายแดงมันทำได้ไหมมันทำไม่ได้คนจนทำไม่ได้เนี่ยก็เท่ากับไม่ต่างกับกฎหมายเหล้านั่นแหละ ชาวบ้านเสียเปรียบแต่ที่ชาวบ้านจะขายเหล้าได้ปลูกพืชผักเอาพืชผักมาผลิตเป็นเหล้าขาย เขาไม่ให้ทำเขาไม่ให้ทำครับโดยหลักวิชาโดยหลักธรรมชาตินะมันประชาชนทำได้ แต่เขาไม่ให้ทำให้คนรวยทำ มันก็เหมือนกับไอ้รัฐธรรมนูญนี่แหละ ไม่ให้เป็นคนจนตั้งพรรคแต่ให้คนรวยตั้งพรรคมีสาขาทุกพรรค ใครจะมีเงินไปลงก็มีแต่เจ้าพ่อเจ้าแม่ แล้วก็ พวกทุนต่างๆซึ่งเป็นทุนเทาๆอ่ะนะ เมื่อเป็นทุนเทามันก็เกิดเป็นอะไรก็เกิดเป็นมาเฟียขึ้นมา อยู่ภายในแอบซ่อนอยู่ภายในโดยอาศัยตัวบทกฎหมายที่มันผิดเพี้ยนของประเทศไทยนี่แหละครับ มันก็เป็นอย่างที่เห็นกันอยู่เข้าใจกันอยู่แล้ว ที่ชีวิตเปิดมานั่นก็เห็นอยู่แล้ว นะ เพราะฉะนั้นอย่าได้รักษาประเทศไทยเดิมๆนี้เอาไว้อีกต่อไปอย่าสืบสานต่อ ท่านเปลี่ยนเส้นทางมันได้ง่ายๆโดยไม่ต้องไปต่อสู้อะไรกันเลย เพียงแต่ท่านใช้บัตรประชาชนของท่าน เลือกลงทุนกับ ใบแสดงเจตจำนงโดยการซื้อกล่องของขวัญธิปไตย ซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองเพื่อตัวเองจะได้เป็น ประมุขฝ่ายปกครองคือเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตและมีทุนสำรองวันละ4 ถึง 16 ล้านบาท ก็ไม่ต่างกับ ซื้อหวยแล้วกันซื้อลอตเตอรี่เอาอย่างเงี้ย นะ ซื้อลอตเตอรี่ ธิปไตย นะซื้อลอตเตอรี่ธิปไตยนะซื้อแล้วดูที่ถ้ามันถูกนะโอ้โหมัน ถูกนี่ได้กันหมดเลยทุกคนเลยทุกคนที่เป็นประชาชนจะได้อานิสงส์จากที่ท่านลงทุนเนี่ย แต่ทุกคนต้องลงทุนนะทุกคนต้องจ่ายเงิน ทุกคนต้องจ่ายเงินนะ เหตุที่จะให้ผมจะให้จ่ายคือไม่ต้องจ่ายเต็ม คือปกติไอ้ The Super Standard ที่เราจะเอาเนี่ยมันมี4แพลตฟอร์มผมคิดแพลตฟอร์มละ1บาทถูกมากเลยแพลตฟอร์มละ1บาท ทุกคนต้องจ่าย4แพลตฟอร์มก็วันละ4บาทเป็นเวลา10ปี ทำไมต้อง10ปีก็เพราะประเทศไทยมันหลงทางมา90ปี หลงทางมา90ปีเหลือ20ปีจะครบรอบ100ปี เราก็จะประกาศเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์เหมือนจีนประกาศเมื่อปีที่แล้ว เมื่อ ปีกว่าจีนได้ประกาศไปแล้วครบรอบ100ปีจีนหลงทางมา70กว่าปี ตั้งหลักอยู่20กว่าปีก็จึงประกาศเป็นชาติมหาอำนาจเบอร์2ของโลก จีนประกาศไปแล้ว ครบรอบ100ปีส่วนประเทศไทยหลงทางมา90ปีเหลือ20ปีสั้นมากเลย สั้นมากผมจึงใช้เทคนิคนี่ไงมีเทคนิคไหมท่านต้องใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจแล้วปฏิบัติตามนี้ ภายใน10ปีก็จะได้ประเทศไทยใหม่ ทีนี้10ปีก็จะแบ่งเป็น2ปีแรกเนี่ยต้องเปลี่ยนถ่ายประเทศต้องใช้2ปีประชาชนต้องเรียนรู้ประเทศใหม่ ทำตัวใหม่ทุกคนต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลย2ปีแล้วกฎหมายต้องรื้อหมดรื้อกฎหมาย1ปีเขียนกฎหมายใหม่1ปี เป็นอย่างนี้นะฮะเพราะกฎหมายเราเนี่ยโอ้โหมัน ต้องรื้อมัน ใช้เวลา2ปีกำลังเหมาะปีเดียวมันกระชั้นชิดเกินไป2ปีกำลังพอดีเลยนะ2ปีคือการเปลี่ยนถ่ายประเทศ นะจะมีรัฐบาลเฉพาะกาลดูแล นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้น อีก2สมัยท่านดูแลเองประชาชนปกครองเอง2สมัยสมัยละ4ปีก็เป็น8ปี8ปีบวก2ปีก็เป็น10ปีก็พอดีเลย ที่ประเทศไทยหลงทางมา90ปีเพราะนั้น ไอ้10 ปีเนี่ยคือการลงทุนที่ท่านต้องลงทุนจ่ายวันละ4 บาท ไป10 ปี เป็นเงิน 14,600 ขาดอยู่400จึงจะครบ 15,000 เพราะนั้น 15,000 เนี่ยทุกคนต้องลงทุน แต่ว่าแบ่งเป็น2อย่าง400จ่ายเงินสด 14,600 ไม่ต้องจ่าย ธนาคารแห่งชาติจะออกให้ เป็นอย่างนี้นะแต่400ท่านต้องจ่ายเงินสดก่อน ทีนี้จ่ายเงินสดก็ให้คิดซิว่า ซื้อหวย400 บาท นะท่านซื้ออยู่แล้วทุกๆเดือนแต่นี่400 บาทเนี่ยท่านลงทุนครั้งเดียว10 ปี 10 ปีลงทุนทีนึงอ่ะเพราะนั้นตกปีละ40 บาท ตกปีละ40 บาทท่านไปเทียบกับเล่นหวยแล้วก็โอ้โห โดนหวยกินมากกว่า40 บาทเมื่อผล 4,000 40,000 ก็มีนะฮะเพราะฉะนั้น40 บาทไม่ใช่ปัญหาของประชาชนนะไม่ใช่ปัญหานะ นี่คือเงินสดที่ท่านต้องจ่ายแต่ถ้าไม่มีเงินสดจริงๆก็ติ๊กไว้ว่าไม่มีเงินสด เดี๋ยวคนมีเงินเขาจะออกให้ก่อนพวกเล่นหุ้นพวกเทรดเงินทั้งหลายมาออกให้ก่อนก็ได้ แต่ว่าท่านต้องจ่ายคืนนะเมื่อท่านได้ ระบบมันเกิดแล้วท่านต้องจ่ายคืนไป10 เท่าอย่างนี้ก็ได้ นะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ เอาละ แจ้งให้ทราบว่า บัดนี้มาถึงเวลาที่ ต้องใช้บัตรประชาชนในทางเทคนิคอย่างเป็นศิลปะ นะ เพราะเราจะใช้อำนาจอธิปไตย แบบเป็นศิลปะ นะที่ 1ซื้อกับของขวัญ 2นั่งดู เพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย 3ใช้บัตรประชาชนแสดงออก เป็นอาวุธ ไม่ต้องไปต่อสู้กันอาวุธของท่านคือบัตรประชาชนนี่เอง คือพลังอ่ะกระสุนอ่ะไม่ต้องใช้รถถังใช้บัตรประชาชนนี่แหละครับแทนรถถังแทนอาวุธ นะส่งไป40 ล้านเสียง นะส่งทุกคนนะ เป็นแบบนี้ แล้วก็3ใช้ ธงสัญลักษณ์ นะฮะ ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงติดทั่วบ้านทั่วเมือง นะ เพื่อแจ้งให้ทราบว่าประชาชนก็ ปฏิวัติประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วก็จึงได้ติดธงนี้ กันทั่วบ้านทั่วเมือง นะ เพื่อให้พรรคการเมืองทั้งหลายได้รู้ว่าโอ๊ยหมดยุคแล้วไม่ต้องไปเลือกตั้งแล้ว เรียกว่าสลายตัวกันไปเลยนะรีบถ้าใครรู้ตัวทันไหวตัวทันรีบมาที่นี่ด่วน เพราะที่นี่ ท่านจะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจ3ดุลท่านไปเป็นทำไมรัฐบาลปกติที่เลือกตั้งได้แค่ดุลเดียว แล้วเมื่อไหร่ท่านจะได้เป็นรัฐบาลล่ะจะได้เป็นไหมล่ะต้องไปนั่นอีก จะสอบได้ไหมก็ต้องมีเสี่ยงอีก กว่าจะผ่านด่านสอบได้แล้ว ได้เป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน ก็ต้องไปเลือกกันอีก พอเป็นรัฐบาลก็เจอถล่มด้วยฝ่ายค้านอีก ไปยุ่งยากวุ่นวายตรงนั้นทำไม ไม่ต้องไปอยู่ในระบบการเมืองที่มันมีพรรคฝ่ายค้าน มาที่นี่ไม่มีฝ่ายค้าน ประชาชนปกครองตนเองอ่ะ มันไม่มีฝ่ายค้านเพราะมันไม่ใช่การเลือกตั้ง มันไม่ใช่พรรคการเมือง ประชาชนสถาปนาตัวเองเป็นประมุขฝ่ายปกครองดูแลประเทศเองเลย ไปตลอดกาลไอ้ปัญหาที่จะเกิดมันเกิดเป็นเรื่องปัญหาเฉพาะสาขาอาชีพปัญหาทางเทคนิคเท่านั้นเองมันที่มันเกิด เทคนิคนี้ประเด็นนี้จะแก้ไงเนี่ยมันจะเป็นปัญหาอย่างนี้ซึ่งประชาชน คุยกันได้หรือกลุ่มเฉพาะกลุ่มคุยกันได้แต่มันไม่ใช่เป็นการเล่นการเมืองเป็นเกมการเมืองอีกต่อไปแล้ว เมื่อมันไม่มีเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมืองมันก็ไม่มีเกมการเมืองที่มาเล่นให้วุ่นวาย แต่มันเป็นปัญหาที่เราเจอปัญหาเราจะแก้ปัญหาอันนี้อย่างไรมันเป็นอย่างนั้นมันกลายเป็นปัญหาเฉพาะปัญหามันเฉพาะตรงนั้นอ่ะ มันไม่ใช่ปัญหาเกมการเมืองเข้าใจเห็นภาพนะเพราะฉะนั้นที่นี่คือการทำการเมืองระดับโลก เพราะเราจะเป็นชาติมหาอำนาจไง จึงต้องทำการเมืองระดับโลก ด้วย The Super Standard Thailand ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปอเมริกา เป็นแบบนี้ แล้วไปทำดีลตกลงต่างประเทศ เพื่อสร้างกลุ่มการค้าใหม่เรียกกลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตร กลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตรเนี่ยทำให้ท่านได้ทุนสำรองคนละ16ล้านบาท แต่ถ้าเผื่อทำภายในประเทศท่านจะได้แค่6ล้านบาท นะมี2ระดับ6ล้านบาทนะเอาละเห็นภาพใหม่แล้วนะว่าที่นี่ทางเดินใหม่ เป็นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เลือก ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจดีกว่าไปเลือกพรรคการเมือง เพราะที่นี่คือของใหม่หมดเลย ของก้าวหน้าก้าวล้ำเป็นประโยชน์สูงสุดและมั่งคั่งสูง ไม่มีในพรรคการเมือง ทุกอย่างที่ผมนำเสนอเป็นของใหม่หมดที่ทุกคนไทยต้องเรียนรู้เพื่อจะเป็นโสดาบันธิปไตย ซึ่งมี3คุณสมบัติ คุณสมบัติที่1ก็คือ เป็นผู้รู้ว่า ตัวเราไม่ใช่ตัวเรานั่นคือคุณสมบัติของโสดาบันนะก็คือ ในศาสนาคือตัวเราไม่ใช่ตัวเราอะนะแต่ในทางการปกครองก็รู้ว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไทยแล้วตัวเราเป็นประชาชนคนไทยอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่คนไทยตัวจริงเราเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่เพราะเป็นประชาชนนกแก้วนกกระทองยังไม่ได้เป็นประชาชนที่เป็นโสดาบันธิปไตยเลยนั่นแหละ คือรู้ว่าเป็นคุณสมบัติที่หนึ่งที่รู้ว่าไอ้ตัวเราไม่ใช่ตัวเราไอ้เราไม่ใช่คนไทยตัวจริงเราเป็นคนไทยตัวปลอมเรายังคิดจะไปเลือกตั้งอยู่นี่แหละคือคนไทยตัวปลอม อันคุณสมบัติที่ สองก็คือ ไม่ลังเลสงสัยก็เหมือนท่านไม่ลังเลสงสัยในคำสอนของพระเจ้าอันเดียวกันท่านก็ต้องไม่ลังเลสงสัยที่ผมนำมาเสนอเพราะผมเป็นเจ้าลัทธิ ไม่ต้องสงสัยเพราะผมนำสิ่งเป็นประโยชน์สูงสุดต่อท่าน นะ สงสัยก็ได้ก็เข้าไปดูเอาองค์ความรู้ผมไปเทียบได้เลย องค์ความรู้ที่เป็นผังต่างๆเอาไปเทียบกับของฝรั่งได้เลยนะไปเทียบมาตรฐานยุโรปไปเทียบกับอเมริกาเลยว่าไอ้ระบบไหนมันดีกว่ากันอย่างเงี้ย อะไรได้ประโยชน์สูงสุดเอาไปเทียบได้เลย นะไปเทียบกับอาจารย์ด้วย ที่ท่านเชื่อถือ เพราะท่านไม่เชื่อถือคนแรงงานอย่างผมเนี่ยเป็น ภูมิปัญญาชาวบ้าน ดังนั้นภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยขอมาขอ challenge challenge เลยนะเอาภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยนะไปเทียบกับของฝรั่ง มหาวิทยาลัยทั้งหลายของฝรั่งเนี่ยไปเทียบเลยนะเป็นแบบนั้น ไม่ต้องเทียบอาจารย์ประเทศไทยหรอกเพราะอาจารย์ประเทศไทยก๊อปปี้ตามก้นฝรั่งมาหมด นะไปเทียบกับของฝรั่งเลยนะขอเชิญครับสื่อเอาไปเทียบเลยนะฮะ แล้วก็ คุณสมบัติที่สามก็คือ เป็นผู้ไม่นอกรีตไม่นอกรีตก็คือทำปฏิบัติตาม ที่พระเจ้าแนะนำ ให้หลักสูตรให้สูตรต่างๆไว้ท่านปฏิบัติตาม ท่านก็เจริญงอกงามในธรรม แต่ทีนี้พอมาใช้ในการปกครองท่านก็ต้องไม่นอกรีตตามที่ผมวางเอาไว้ในรถแบบ2เป็น step ขั้นตอน ซึ่ง10ปฏิวัตินั่นเองก็คือ10ปฏิวัตินั่นเอง นี้ท่านใดอยากแก้ไขเปลี่ยนแปลงประเทศสร้างประเทศใหม่ ก็เชิญมาที่นี่มาเป็นประธาน10ปฏิวัติและท่านคือนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยต่อจากรัฐมนตรีนี่แหละครับ เป็นนายกรัฐมนตรี10คนน่ะ ไอ้เลือกตั้งนะท่านได้คนเดียวมาทำไมนายกรัฐมนตรีคนเดียว มาเลือกที่นี่สิมีนายกรัฐมนตรีทั้ง10นายกรัฐมนตรี10ปฏิวัติที่ต้องปฏิวัติประเทศไทยและ10ปฏิวัตินี่แหละสื่อทั้งหลายจะต้องนำไป ประโคมไปโฆษณาไป พูดกันทุกวันไม่ใช่พูดแต่ว่าเอ้ยใครจะเป็นนายก มีอยู่2คนเนี่ย มันน่าเบื่อ คุณพูดกันอยู่จนซ้ำซากนะพรรค สื่อทั้งหลายนี่ก็ สื่อนี่ก็เลือกข้างถูกซื้อไปก็เลยต้องอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้สื่อ ที่นี่ประกาศรับสื่อสร้างสถานีข่าว10สถานี นะ สื่อใดท่านใดหรือใครที่อยู่ในสถานีเก่าคับข้องใจอึดอัดคับข้องใจมาเลยมาตั้งสถานีใหม่ได้เลย เพราะมันจะต้องใช้สถานีข่าวอธิบาย10ปฏิวัติมีอะไรประชาชนอยากรู้ว่าปฏิวัติก้าวหน้าอย่างไรคืบหน้าอย่างไร เขาไม่อยากรู้รายการดราม่าการเมืองประเทศไทยที่มันเป็นอยู่ขณะนี้มันน้ำเน่า เต็มทีแล้วประชาชนไม่ต้องการรู้ต้องการรู้ว่าประเทศไทยจะปฏิวัติ10ด้าน10เรื่องมีอะไรก้าวหน้าไปแค่ไหน เขาต้องการรู้นี้ นะเพราะฉะนั้น สื่อก็ต้องปรับตัวใหม่ นะ แล้วก็ จำเอาไว้ว่าท่านจะมีนายก10คน ดีกว่ามีนายกคนเดียวที่ไปเลือกตั้ง เลือกตัวเองแล้วได้นายก10คน นะ10คนนี่แหละคือรัฐบาลเฉพาะกาลที่มีอำนาจ3ดุล สั่งการได้ นะแต่ต้องสั่งการหรือนำพาประเทศไปตามกรอบ ของแอดธรรมาธิปไตยซึ่งเป็นผู้ออกแบบทั้งหมด นะต้องเป็นไปตามกรอบที่ผมวางเอาไว้นั่นเอง นะครับก็ไปดูแล้วกัน มีอะไรใน10ปฏิวัติเอาละฮะ ก็ฝากไว้ให้ประชาชนทั้งหลาย เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยกันทั้งประเทศได้แล้วนะครับอย่าลืมเจ้าบ้านทุกบ้านบอกลูกบ้าน ว่ายุคนี้ไม่ใช่ยุคที่เราจะมาแตกแยกกันละเป็นข้างเป็นฝ่ายเป็นกลุ่มนั่นสีนั่นสีนี้ นะแตกแยก generation นะเด็กกับผู้ใหญ่คนละยุคกันคุยกันไม่รู้เรื่องอะไรไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละกลายเป็นบ้านในครอบครัวเนี่ย รักใคร่กลมเกลียวกันละเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันละ คือเป็นสมาชิกพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจเลย ใช้คำว่าพรรคก็ได้สมาชิกพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจ แต่จริงๆที่นี่เป็นลัทธิ เพราะเราจะไปไล่ลัทธิรัฐธรรมนูญออกไปไง เอาลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเข้าไปแทนที่ประชาชนปกครองตนเองได้เพราะนั้นทุกครอบครัว กลับมาเป็นครอบครัวไทยที่แท้จริงสมัครสมานสามัคคีกัน รักใคร่กันกลมเกลียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นี่คือความใฝ่ฝันปรารถนาของคนไทย ต้องการเป็นอย่างนี้อยู่แล้วจึงเป็นคนไทยตัวจริงไง เพราะนั้น หัวหน้าบ้านทุกบ้าน แสดงออกด่วนนะฮะบอกลูกบ้านกันด่วนนะครับทำการปฏิวัติด้วยบัตรประชาชนอย่าไปเป็นเหยื่อของม็อบอย่าไปเป็นเหยื่อของกลุ่มต่างๆอย่าไปเป็นเหยื่อของพรรคการเมือง นะ เลิกจบยุคไปเลยเข้าสู่ยุคใหม่ที่ท่านปกครองประเทศเอง นะเพราะฉะนั้นขอเชิญเรียนรู้ ผังต่างๆของแอดธรรมาธิปไตยเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันจะปฏิปไตยกันทุกท่าน เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ล้ำค่าที่สุด ทุกคนต้องพูดถึง ทุกคนต้องกระทำทุกคนต้องแสดงออก ถึง ว่าตัวเป็นตัวตนคนไทยที่แท้จริงเป็นนี่แหละฉันนั้นเป็นคนไทยตัวจริงแล้วอย่างภาคภูมิใจ ขอเชิญแสดงออกกับทุกท่านครับ ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่าน อย่าลืมซื้อกล่องของขวัญด่วน เพราะที่ต้องการเม็ดเงินสดก่อนเพื่อไป สร้างขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2เพราะเราจะดำเนินการกู้ชาติและสร้างราชธานีใหม่ เหมือนพระเจ้าตาก แล้วก็ทำนุบำรุง ศาสนา3ยุทธศาสตร์ของพระเจ้าตากเนี่ยที่นี่นำมาใช้1กู้ชาติ2สร้างราชธานี3ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะนั้นต้องการเม็ดเงิน400 บาทจากท่าน ถ้าท่านไม่มีติ๊กว่าไม่มี เดี๋ยวเราจะจัดการให้ คนที่มีเข้ามาลงทุนให้แทน นะและท่านต้องจ่ายคืน10 เท่า เป็นอย่างนี้นะฮะ เอาละครับขอฝากไว้ ให้เร่งด่วน เร่งด่วนนะฮะเพราะว่าเขาจะยุบสภาอยู่แล้ว เมื่อยุบสภาแล้วจัดเลือกตั้งแล้วมันทำให้ยุ่งยาก นะ เพราะนั้นก็จะมีแผน B แผน B คือประชาชนจะไปทำปรมาณูโหวตโนถ้าเผื่อว่า งานผมไม่ทันแล้วเขาจัดเลือกตั้งอย่างเงี้ย ก็จำเป็นต้องใช้แผน B นะแผน B คือประชาชนทุกคนต้องทำปรมาณูโหวตโนนะไปดูแผน B ต่อไปในคลิปอื่นต่อไปครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ